ขึ้นไปเลยได้ปะ
เออ ขึ้นเลยขึ้นเลย ปักวิชั่นล่ออยู่
นี่นี่กูล่อให้แล้วกูล่อให้แล้วกูล่อให้แล้ว
อ่าบิงมาแล้ว ล้างให้ตาล้างให้ตาแล้ว
กูฮิวอยู่ฮิวอยู่ฮิวอยู่
อยู่อยู่
ฮิวฮิวสู้ฮิวสู้
บี เค บี ต้องเอ็กโค
เราเอโก้นะเราเอโก้นะ
ลอยก่อนลอย
ยังมีหลุมเราอยู่นะยังวิ่งได้ตี
โอเคโอเคโอเคได้อยู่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 เดี๋ยวเราขึ้นตีให้ก่อน โดนโคตรนานเลย
จะหมดละหลุม
ถอยก่อนก็ได้นะ
เยี่ยมยาวอ่ะ
หลุด
คิวบักอื้อโอ้
เด้งเราไม่ทันอ่ะเด้งสุดแล้ว
ไม่ไหว
ต้องตัดก่อนตัว
กูโดนลด damage ว่ะ
โอ้ยเอ้ยพลาดกูเลย
กูโดนลด damage ว่ะ
ไอ้บัง ไอ้บังไม่ได้กด บี เค บี เมื่อกี้ไม่ได้กดกดไม่ทันใช่ปะ
ไม่ได้กด
เออ
กูต้องไม่โดนดีเคพ่นไฟใส่อ่ะไม่งั้นเล่นยากสำหรับกูมาก
ดีเลย
เสร็จแล้วถอยนะเสร็จแล้วถอยเลยนะ ว่าละกูว่าละ เอาได้เอาได้บางซอยอยู่ ยิมเมอร์เคฟ อุ้ยอาร์มสวย
หายละ
เออเอ้ยได้
เก็บซับให้ได้แค่นั้น <laughs> โอ้ป้อมไม่แตกอีกแล้วเหรอ
ไม่มีอัน
จะต้องสู้อ่ะ
กูมีอันติ เออกูบายฮะ
บางเข้าก่อนได้ปะ
น่าจะนะ
<laughs> ไอ้เหี้ยดีเคมีก็มาตันจะได้ดิ
สู้ต่อนะไล่ต่อได้นะเดี๋ยวไปดักหน้าให้
มีฉีกนี่
อุ้ย
เอาโรชานได้ปะ
ต่อต่อตามต่อตามต่อบิง
กำลังไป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 
ดักอยู่
เร็วสุดแล้วเร็วสุดแล้ว
นั่นแหละ
บางวิ่งลงมาเอาโรชานก็ได้ไป งั้นถ้ามันดันจริงๆเรารบกวนใส่อันนี้ให้เราหน่อยได้ปะวะ โลตัสอะ
เราให้ตลอดเลยเว้ย
เออ เราเจ็บชิบหายเลยไอสัตว์แม่งโคตรน่ารำคาญเลย
แต่มาล้างตันตอนนั้นไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โลโลชานบน
เออโรชันบนโรชันบน
เออมันก็จะเอา
อืมกูก็คิดว่ามันน่าจะเอาเหมือนกัน
อืมฝึกแย่งโรชานนะตอนนี้
เนี่ยตัวปลอมเข้าว้าไม่ได้เหรอวะเนี่ยไม่หนุกเลย
บังระวังนะเว้ย
รอก่อนจะเพิ่งติด
โอ้ยไม่มีตัวจับไอ้เหี้ยไม่ง
ต้องเอาโรชาแล้วต้องเอาโรชาแล้วต้องเอาโรชาแล้ว
กูกลัวกูไม่โดดเมื่อกี้ไอ้เคียบังจะตาย
เออเรื่องสองพันกว่าเลือดน้อย
ไอ้เคียกูเห็นปุ๊บหวบเลยอะ เฮ้ยมีคนมา
เหมือนมันจะมานะมันรู้ว่ามันกูไม่มี
คนมา
บี เค บี
วีเวอร์อยู่กับเรานะไม่ต้องห่วง
เป็นไงเป็นไง
เอาให้หมดเอาให้หมด
โอ้โหมึงยังมีอีกเหรอวะ
ไม่ไม่มี บี เค บี อีกอะ
แต่
วีเวอร์เนี่ย
มันเมื่อกี้มันยังไม่ได้กดเลย
โอ้แย่ ได้โรชานนั่นแหละ
คือมันมีเฮียอะไรบ้างวะลิงเคน บี เค บี เลยเหรอสองอันเลยเหรอ
ไม่
รวยเลย
หลักแม่งก็เยอะ โอ้โหวีเวอร์ยิงกูคนเดียวเลยสัตว์
กูพยายามฮิวสุดๆแล้ว
ได้แค่เนี้ยไอ้
เซม ท่านมึงใส่มันไอแชร์
แตะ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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำดีสุดละ
เดี๋ยวแล้ว นะ
อืม แล้วก็กลายแบบโดนจิกหัวขึ้นมาไม่ให้ตายด้วย
<laughs> แกไม่มีสิทธิ์ตาย แกต้องลุกขึ้นมาจากหลุม
กลับมาเจอสภาพการบ้าน
สิบสามวิสิบสามวิ ไปเลยบังลุยด้วยอย่างที่มี
ไม่อยากไปนะ
ลุยเลยลุยเลยลุยเลยกูเกิดแล้วกูเกิดแล้ว
แม่งตีบ้านทีเดียวเป็นเนยเลย
ลุยลุยลุยเลย
ลุย เออ
โอเค เน็ตติดเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำไง
กินที่ไหนดี
นี่มันเกิดอะไรขึ้น
บ้านมิติเจอกัน
อยู่ก็อยากกินหมูกระทะจังเลยค่ะ
ทีมเดิมฟังนู่นทีมเดิม
โอเคได้เลยค่ะ
คอกตี้
เอา เออ
เอาวอลล็อกกลางแม่งเลยไหมจะได้เป็น support สาม
ก็ดีนะ
<laughs>
ก็ปกตินี่
อืม
แต่ก็อยากกินนะหมูปิ้ง
ไม่เอาแล้ว
ถ้าเอาเอาข้างล่างเอา
ยังไม่รู้เลย
ทันไหมทันไหม
ไม่ได้ไม่ได้ถอยมาถอย
อืม
เร็วไปป่ะ
คนมารับ
สวยบ้าง
สโด
ตีต่อไปเรื่อยๆได้ปะ สวย
ไม่ try นี่พวกที่นี่
นี่แบบ
ข้างล่างกำลังลงไปนะ
ไอใจโลน่าจะไปด้วยนะ
มีวอร์ดเหรอวะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวดิ สวย
โดนนะเนี่ย
กำลังไปครับข้างบน
สู้เลย
กูเข้ามาด้วย
เออ
ไอ้พี่บังไม่อยู่แล้ว
มีตันมีตัน
ระวัง
โป๊ะ ผม
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวกู
ฝากกันกลางให้หน่อยน้อง
เดี๋ยวกูเข้าไปหา
บ๊ายบาย
พี่ดันคีบไหมผมไปเคลียร์วาน
ได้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 น้องมีงูใช่ไหมล่ะ
พี่หาโคเวอร์ก่อนพี่
มีมี
เออ
ปล่อยงูได้ ฮึบ
พร้อมกันเนาะ อืม
เอ้ยเฮ้ย
บูชเชอร์บูชเชอร์บูชเชอร์ไปกลางบูชเชอร์ไปกลาง
ต้องตัดก่อน เนี่ย
บูชเชอร์ไปกลาง
เอาไอ้กองนี้ได้นะ
ไหวปะนะ
ไปกูไปกูไปกูไป
โอ้โหไม่ทันเว้ย
มีมาอีกไหม
มันสร้างหมดอ่ะ
มันสร้างหมดเลยอะ
วาร์ปได้ไหมนันอ๋อนันสู้อยู่
กูสู้อยู่ประเด็นน่ะกูก็ตีกับมันอยู่เหมือนกัน
วางตรงนี้ ตรงนี้เนาะ
จะขึ้น มันเห็นมึงเพราะว่ามันมีวอร์ดไอ้เหี้ย ว่าตรงนี้น่าจะมี อาจจะนะคิดว่า
เออไอ้เหี้ย
โอ้ยังอยู่อีก
ใช่
เราเติมกันช้าไปนิดนึง ไฟมันใหญ่มากเลยเมื่อกี้
เออ
คิดว่าจะมีข้างหลัง
ไม่มี
อ๋อ แต่แต่ว่าอาจจะนะคิดเพราะว่าเมื่อกี้บังมันยืนแล้วมันมันเห็นเว้ย ก็เลยคิดว่าอาจจะมี เพราะไม่งั้นจะอยู่มันไม่กดกรงหรอกเว้ย
นี่ไง มีเนี้ยตรงเนี้ยแหละ
เออ
บิงทำเกมละ
อืม เรียบร้อยทีละคน ฝั่งเขาตัวเดินเยอะอะ เดินได้ไหม
สู้ได้นะ ต่อได้นะ
ไม่ได้อยู่ข้างล่างกันเลยต้องมานั่งเคลียร์วะ
โอ้ยเหี้ย ปาดอื้อหือโทษเลย
ใครบิงนะ
มีหวาดแถวเนี้ย
อืมอืมอืม
กูยืนค้ำให้ก่อน
กดสโมกได้ปะกดสโมกได้ปะกดสโมกได้ปะ เออ
มามากูกูยืนค้ำกูยืนค้ำหน้าก่อน
ตัดก่อน ตัน
กูจี้ทันนี่กูจี้ทันนี่
ทันนี้ก่อนทันนี้ก่อน
โฟกัสอยู่โฟกัสอยู่
ต่อได้ต่อได้ต่อได้
โอ้ยกูไม่ไหว ฝากด้วย
เจ็บชิบหาย
เต็มที่แล้วเฮียเมื่อกี้ยืน
สวยแล้วอืม
ไปแล้วเด้อมันน่าจะบิงมา
มันมาร์กหัวไปแล้วอะแต่ไม่รู้ว่าใคร นัด
กูแหละ
มึงอะไอ้ตะ
ขวาเลยครับ
มันมาร์กมึงอะ
ตัดรุนก็สโมกปะกูได้นี่ละ
กูไม่มีตีนะแต่ก็พอได้อยู่มั้ง
เมียละ
แขนจัดไทนี่ตัวนี้
ไม่ทันมาน้อง
อะไร อยู่
ไอ้นันแปลมันมาได้ปะ
กู อ่าได้
นี่ขวา
อืมหลุดกระป๋องอะไรที่ไหนเมื่อกี้เนี่ย
มีคนติดมีคนติดมีคนติด เกี่ยวมันมาได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้กูดาว
โอเคกูตายละ
กูดาวกูดาว
ไอ้บังขึ้นมาอยู่
กูขึ้นไปอยู่ เปิดได้ไหมน่ะ
เอ้า
กลาง
กูก็อยากจะเกี่ยวมันมาให้มึงอะแต่
เจ็บชิบหายเลยว่าใครนี่ กูเป็นยูนิเวอร์แซลไหมวะตัวกูเนี่ย
ไม่ได้วะ เอาได้ปะ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
เอาเอาเอา นัดตีเลยน้องนัด ไอ้บังยิงไทนี่ก่อนเลย
ห้าวินะสองวิ
อุ้ย
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
โอ้โหเศษไหวบัง
โวยเอ้ยไม่ตาย
กำลังไปกำลังไป อันนี้ไม่ตายเหรอ
หยิบเข้าเกมละ
อันนี้ไม่ตายเหรอ
เข้าเกมไปละ
ไม่ตายไม่ตายเศษ เศษน่าจะหลักสิบอะ
ไอ้บางคำนวณ damage พลาดเหรอ
ไอ้บางมันยิงวืดไปดอก
ไม่ไอ มันเป็นเนินพอดีเมื่อกี้
เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เขาสวนนะ
เดี๋ยว
เข้าตัวดิ
หรือคุ้มมั้ยล่ะกูอยากไฟอ่ะกูบีเคบีอ่ะ
หรือรอรับได้
ได้นะได้นะได้นะเอาล่างก็ได้เนี่ย
เราวิชั่นล่างเยอะสัตว์เลยอะ
สามเหลี่ยมเขาก็ได้เนี่ยรับได้หมดเลยรับได้หมดเลยรับได้หมดเลย
มามามา
เข้าเลยก็ได้เข้าเลยก็ได้กูดันคลิปเข้ามาแล้ว
เจโร่อีกเลย
ตรงนี้เลยตรงนี้เอาเจโรเลยนั่น
เจโรเจโรเจโร
อ่านี่แหนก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 เห็นแหนกปะแหนกปะ
สิงอะไรสักอย่างไอ้ยัง
ยังสิงไม่ได้ครับสิงแล้ว
สิ่งละจะสิ่งจะสิ่งละจะสิ่งละ
คาด
อืม
เกินคาด
ไม่ได้
ดันเลย
จับอะไรก็ไม่รู้จับความว่างเปล่า
ดันเลยดันเลยดันเลย อ่าไม่งั้นน่ะป้อมเนี้ยนัดจะไม่ต้องจ่ายงูแล้วเดี๋ยวไปจ่ายข้างในครับ
เดี๋ยวนะ
ไทนี่กำลังจะอากานิม
ไปยืนปลา
แต่ดันต่อได้นะยังขึ้นได้อีก หรือถ้าไม่ชัวร์จริงๆกลับแปลโรชานข้างบนก่อนก็ได้
ครับโรชานอยู่
แปลโรชานไปข้างนั้นไป เอาดิเอาดิเออ
เฮ้ยมันเกิน
เออ
ไปไหน
เยอะไป
เออ
จ้า
เออโดนโดน
แย่หน่อยนะ
ไปไปแปลโรชานไป
ไอ้บางกูเกือบวาร์ปตามมึงไม่ทัน
เอาได้ไหมอ่ะเดี๋ยวกูดันคลิปกลางออกไปให้ก่อน
ได้โปรดละบอก
เออได้ได้
เออกลับไปกลับ
บอกซับด้วยว่าจะไปไหนกัน ได้โปรดละซับบางทีซับก็ต้องเห็นนะนะ
นัดต้องใช้
เรากำลังนะ
meta vision มาโทษทีน้อง
ผมว่าผมก็ดูซ้ายตลอดเวลาพี่เอางี้ดีกว่า
นัดต้อง นัดต้องอ่านการเคลื่อนไหวผู้พี่ล่วงหน้า
โอ้ยเหี้ยกูต้องอ่านอนาคตอีก
เออ
เหนื่อยเลย เหนื่อยเลย
น้องต้องอ่านอนาคต
สรุปสลับออมเล็ตไปมาบึ้ม
บึมนี่หานะ
เออกลัวอยู่
โรชานกระทืบ
ถอยมาเถอะ ถอยมาเถอะ
กดลิงก์แค่นั้น
ถอยก่อน
กูกำลังขึ้นไปกูกำลังขึ้นไป
มาละ
บริเคน
เขาส่งพุกขึ้นไปหมด
กูไม่ เขาส่งกูเหรอ
อืม
โอ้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 
กูถอยก่อน
ส่งผู้เหรออ๋อพี่พี่นาโนเอาไปแล้วจากกัน
เออกูขอรีเลือดนะกูไม่เหลือไอ้เหี้ยอะไร
ขอขอดอกหนึ่งสิ
เอาไปเลยพี่เอาไปเลยเอาไปหมดเลย
เล่นอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย ไม่ไม่ไม่มาสู้อ่ะเฮ้ย
อุ๊ยเชี่ยโดน
เฮ้ย
แล้ว
ช่วยไม่ทันนะ
ลิงเก้นกูกำลังมาส่งไปสัตว์
มันหาจับเนี่ยไอ้เหี้ยแบบเนี้ย
ไอ้นัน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  warp หน่อย warp กลางหน่อยนัน เข้าไปเปิด pusher
ปึ๊บ
เข้าไปเลยก็ได้นะ ร้านติดเลยได้ป่ะครับ
ปิดปึ้ง
สวยน้อง จับไปเลยจับไปเลยน้องจับไปเลย จับสวนไปเลยน้องโอ้โห
ไม่ได้
อยู่นี่ตัวหนึ่งอยู่นี่ตัวหนึ่ง
ปึ๊บ ขอให้นัดรอด
โอเคมีตัวจริงปะในอาร์มอะ
วิ่งมาวิ่งมาพี่
ไม่มีไม่มีตัว
นัดปะ
ตัวจริงถอยไปก่อน
หรอ
เออโอเคสวย
ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยอ้าวไอ้เฮียนี่
ไม่มี
เอ้า
ทำอย่างกับตัวปลอมหน้าตา
ไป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 เอากลางขึ้นไปดันกลางขึ้นไป
ไอ้เหี้ยเอ้ย ปอนนี่ต้องปอนทีนึงเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไป
ดันกลางขึ้นไปดันกลางขึ้นไป
ไอ้ตัวไรอ่ะไอ้ดีดีนะผมแฮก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 อ่ะ
นัดออกกิมเมอร์เคฟเลยก็ได้ครับ ออกกิมเมอร์เคฟหรือออกอันนี้มาก็ได้
น่าจะออกบิงอะพี่ น่าจะออกบิง
แล้วแต่
เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนว่ากัน
ถ้า แต่พี่ว่าถ้ากิมเมอร์เคฟได้ก็ดีกำลังไปนั่นเลนกลาง
กูกำลังไป
ใช่ผมว่าจะดีอยู่ ไม่รู้คิดดูแล้ว
บิงก็ได้ได้ทั้งสองถ้าจะถ้าจะเล่น
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูก่อน
ถ้าจะเล่นอะไรกับพวกพี่ก็บิง
เงินยังไม่ถึงนะพี่ อืมเพราะอาจจะต้องเล่นเร็วหน่อย
กดนั้นหน่อยดิ
กำลังเดิน
โมชั่นเอา
จะตัดป่ะ หรือว่าจะขึ้นก่อนเลย
ขึ้นเลยก็ได้
กินนาทีนึง
คือไงพี่เราเน้นกดก่อน
เอจิตไอพีคีสามสิบวิ
เดี๋ยว เราต้องคำนวณดีๆนะฮะ ก่อนที่จะคิดจะบูด
ให้นันกับบังขึ้นไปก่อนที่เหลือรอข้างล่าง
อุ้ย
ต้นไม้มันก็ไม่มีนะตรงนั้นน่ะ
มึงบิงเข้าไปโฉบเลยก็ได้นะนันถ้าโดนถ้าโดน
อืม เดี๋ยวแป๊บนึง
ตีทันไหมเฮ้ย
ไม่ทัน
ตีป้อมก่อน
สิบวิสิบวิขอสิบ
ถ้าใจโลโผล่แหลมๆเอาให้ได้นะ
ล็อกได้เลยล็อกได้เลยไอ้นันเข้าไหวปะ
พยายามปาต้นไม้อ่ะ
มันไม่มีวิชั่นไง
มองไม่เห็นนะประเด็น
ไปบังโดนแล้ว
ชิบหายละ สามวิอะมีไอ้นี่
ตามเอาข้างหลังกับเรา
เอาอยู่ หยุด
กดได้ปะ
แป๊บนึงเออได้ได้สวนนะสวนได้ เดี๋ยวกูเหยียบให้ถ้ามันจับ
มีตัวจริงอยู่ในร่างปลอมนะบอกแค่นั้นแหละ
ตัวจริงอยู่นี่
เออ
อันติสวนไปแล้วไอ้ถอยเลยก็ได้ถอยเลยก็ได้บังพอก่อน
ที่กูพยายามเข้าไอ้เหี้ยนี่ให้ละไอ้ไอ้นี่
แต่ปัญหาคือตอนพิดแน็ก
เหี้ยแหละ
เฮ้ยระวัง
แม่
เอาต่อได้ปะ
เข้าอยู่เล่นเลยเล่นเลย
อุ้ย
บูเชอร์อยู่นี่นะ
รอดว่ะ แม็กเซฟ
ไอ้เหี้ยนี่
เหี้ย
บอกทีว่ามีตัวจริงเลยไหม อ๋อไม่มี
ต่อได้ไหม
เหี้ยนี่อยู่นี่
ไทนี่ไทนี่ไม่ตายนะ
เราเจ็บหนักมากเลย
แม็กเซฟ
ติดหลังกันวะ
ไม่มีแม็กไอ้เหี้ยไทนี่ตายละ กูช่วย จะได้มีหลายๆร่าง
ตัดตีเลย
น่าต้องบิงอ่ะจับจับเนี่ยได้เลย
ใช่ จะต้องวิ่งอยู่แล้วล่ะ เอามาวิ่งเปิดวิ่งหนี
สโมกปะ
มีเอ๊ะ ยัง
โอเคโอเค
สั่งนกมาให้อยู่
เซต vision ไว้ก่อนกันนะครับเผื่อเจอ
หายนิดเดียวเองเดี๋ยว เล่นล่างเนี่ย
วาร์ปกูเจ็ดวิ น่าจะกลับ
มีสโมกละเล่นไหม
มันอยู่ข้างล่างกัน
กลับกันเลย
นัดวิ่งปักงูแล้วกันบ้านได้ป่าวะ
หรือจะเอาไอ้เหี้ยนี่ก่อนคนเดียว
เออได้
ระวังนะ กลับมานี่
ไลท์ติวลอยลอยบ้านอยู่ จับปะ
กลับก็ได้นะ
ต้องกลับคน
เอาไง
ดีกว่านะเรา
ไอ้บังระวังนะ
โอ้กลางคลิปเยอะชิบหาย
กำลังวิ่งไปกลางดันกลางขึ้นมาเลย
ได้บูชเชอร์ไป
เออ
ชนเราได้มีสโมก
กูกำลังวิ่งไป กูส่งน้ำปลอมดัน
มามามานั่นวิ่งมา
กำลังวิ่งไป
เจอใครเดี๋ยวจับเลย
อืม
ใครสโมกอ่ะใครเป็นคนกด
ชนเราชนเรา
ห้ามถอยหลังไว้หนึ่งจังหวะ
แต่ระวังจับไม่ทัน
เหี้ย
โอ้โห
เร็วชิบหาย
มือไวดิ
เอาป้อมก่อนปะบางทีป้อมก่อนปะวะ
ระวังนะ
กูโดน
เอาเลยเอาเลยกูถ่วงให้อยู่
ตายแล้วตายแล้วใจเย็น
เขากดเลทไปแล้วกูเข้าไปถ่วงเฉย
เจ็บจัด
reset back
reset ได้นะ เมื่อกี้ไม่เข้าไปถ่วงเดี๋ยวโดนไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูขึ้นเสกนะถ้างั้นอะ
สามเหลี่ยมอะ
เอาโกโบตะโกนบอกนะ
ได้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 
อ่าของป่าชิ้นสุดท้ายเนี่ยไม่มีใช้
โกบอล
ยังยัง
เออ
ใจเย็น
ยัง
กดเลยนะกดเลยนะกด
ใจเย็น
เออ
มันมันปุ่มอาร์รอ
จริงนะ
อย่านะอย่านะอย่านะอย่าท้านะ
อยู่นะ สามเหลี่ยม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 เขาสามเหลี่ยมเขาสามเหลี่ยมเขา
นี่ไง
อาจจะเจออาจจะเจออาจจะเจอ
พีแกโลเหรอ
รอไอเดียไม่เข้า
เป็นเนยเลย
ด้านล่างเลยครับ ไลฟ์ติวถ้ามันไอ้นี่จริงๆเดี๋ยวเราอาจจะเสกให้ได้นะ
ขี้หรือดูใจดีวะ
อีกก็ดี แต่มันก่อสะท้อนเยอะดูใหญ่ก็ได้นะ
นี่ก็ได้ดูเดือดก็ดี
เออได้ทั้งสองเลยอะ สุดท้ายเดี๋ยวมึงก็
แป๊บนึงนะกูยืน
แต่ถ้า
รองเท้ามึงก็เอาออกอยู่ดีอะ
เพราะผม save พี่ไม่ได้แน่ๆพี่พี่บังเพราะงั้นแล้วพี่ดูเดือดดีกว่า
ดูแลตัวเองน้องจะบอกมึงเงี้ย
ก็ได้นะ เดือดตัวเองนะเออใช่ใช่
ดันหน้าบ้าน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 
ก็พูดตามความจริงนั่นแหละ
แคนนี่อยู่นี่
กูอยากจะ กูอยากจะบิงเข้าไปเหลือเกินเมื่อกี้
อ่ะลองดู
ใจเย็น
มือมันเร็วนะกูบอกเลย
เรื่องของมัน มือเร็วแล้วไงวะ
แต่นี่
บี เคบี หมดเลยเว้ย
อันนี้จะจับกูแต่นี่จะ
อยากจะฮุกมากๆเลย
ไปกูไปหมดไปหมด มาสิงสู่ใครอยู่อ่ะ
หน้าสิงกู
โอ้เจ็บจังวะ
บางตายยังนะ
ตาย
ยังมีกูคนเดียวเนาะ กูยืนนานมาก เขาบายเขาบายเพิ่ม
หยุด
อุ้ย
ต้นไม้ท่อนจันทร์
โดนไม้เบรก
ถอยเลยถอยเลย
ถ้าไปโดนไม้เบรกน่าจะได้
ได้อยู่ได้อยู่
เกิน
ท่อนทรงติดขี้ <laughs> ทันไหมทันเลย ตักไว้ก่อนด้วยเดี๋ยว
ขับไปเลย
นั่นเก็บชีสไปดินั่นเก็บ
ชี้สิ
ชี
ชีสไปดิ
วิตรางวัลสอง
เอาแบชเชอร์มึงลงไม่มีอะ
สโมกปะ ไอ้ขึ้นไปเนี้ย ดันแล้วตีดื้อๆเลยอะ
หรือว่ามึงจะไปเอาฉากก่อนไหมไอ้บัง
ไม่ไม่ได้มีประโยชน์
กูว่าไม่ได้จำเป็นอ่ะเอาเราลงไปด้านล่างได้ไหมล่ะ
ใส่ลมพัดโบกไปถึงใส่ลมพัดโบกนะพี่
เราลงไปด้านล่างได้ไหมล่ะแล้วให้นัดจ่ายงูจบ
ได้ ถ้าต้องการ
ว้าไปแล้วกัน
ได้ เพราะงั้นเราจะเจอไอ้คนชื่อไอ้ไอ้ตัวสีเหลืองน่ะ
ไอ้เฮียไทนี่ใช่ไหมได้ไอ้สัตว์กูจะตีมันให้ถึงรอบนี้
ไห่หนี ฝากพี่หวานได้ปะ
เอามาดิ วอดไหนวอดข้างบนบ้านหรืออะไร
อย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นได้ปะอย่าเพิ่งขึ้นได้ไหม
วอดบนบ้านมันหรืออะไร
กลับตรงกลับตรงนี้ นั่นนั่น ขอตรงนี้กันเคลียร์ตรงนี้กันเผื่อจะได้นี่
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อย่าเพิ่งแป๊บนึง มา
เฮ้ยแทนนี่นี่ จับเฮ้ย
เฮ้ยเราเสกมันเราเสกมัน น่าจะตายนะ
ตายตายตาย
ตายตายตายเขาบายเขาบาย
ตายไปเลยน้อง
ดึงกล้องก่อนก็ได้อุ้ย
พี่มาช่วยแล้วเนาะ
กูจะเสกไอ้นั่นในอีกไม่ช้า
แล้วติวอยู่ที่กูแล้วแล้วแล้วติวอยู่ที่กูแล้ว
กูยกไลท์ติว กูใบ
กูเฮ้เฮ้
กูเห็นกูเห็น
ไอ้กูเฮ้
ไอ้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 
กูได้ยินน้องพูดคำนั้นใส่กู
ไอ้เหี้ยสมองคือแบบไปแล้วคือมันคือ
ทุกคน
เอาขึ้นแล้ว
ไปไอ้ไอ้แล้วก็อ้าวไอ้เหี้ยแล้วเดี๋ยวเรื่องพี่นี่หว่า
ทุกคน กูได้ยินคำนั้นน้องพูดใส่กู
ไม่ได้จริงเหรอพี่คือเมื่อกี้แบบ สมองก็บอกว่าเฮ้โอเคใช่โอเคได้โอเคแล้วก็พูดไปแล้วเฮ้ยเรียบร้อยแต่
เออ <laughs> มันคือคำไล่
เออ
ไม่ทันแล้ว
น้องพูดคำนั้นใส่กูไปแล้ว
อ่ะ
ทุกคนได้ยินหรือเปล่า
กูเฮกกูเฮก
ไม่
กูแฮกกูแฮก
ไม่ทันแล้ว
ไอ้นัทไอ้นัทกดเอฟ
คำเดียวเท่านั้น
ไปเลยบูชเชอร์
ไปเลยไอ้นั่น
เฮ้ย
บูชเชอร์
ขึ้นไป
ไป
เฮ้ย
อยู่ไหนวะ
โอ้ยเจนออก
เออใจเย็นนี่กูออกเกมแล้วกูไม่เล่นแล้วกูเลิกเลิกเกม
เชนออกพิษโลก